คำว่า จิตเกื้อกูลคืออะไรเนาะ หมายเอาจิตประกอบด้วยความเกื้อกูลอันได้แก่ ความคิดที่มุ่งทำแต่ประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่น ตลอดจนส่วนรวมโดยทั่วไปซึ่งการมีเมตตาจิตและกรุณาจิตเป็นที่ตั้ง เมื่อธาตุแท้ของสภาพที่เรียกว่าจิตของคนเราซึ่งจะรักสุขเกลียดทุกข์วิถีทางใดที่จะทำให้ตนเอง ได้ประสบอารมณ์กับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าพอใจและส่งผลเป็นความสุขให้กับตนเองแล้ว ก็ยอมเอาความเหน็ดเหนื่อยทั้งทางร่างกายและจิตใจเข้าแลกเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ แม้จะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นก็ตามแต่ผลสะท้อน ที่ส่องให้เห็นได้ชัดคือ คนเราอยู่ร่วมกันฉันมิตรยังไม่ได้ฉะนั้นในทางพุทธ จึงสอนให้อบรมจิตให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาปรารถนาจะให้ผู้อื่นเป็นสุข ตั้งจิตแบบนี้จิตเราก็จะเป็นจิตที่ฝึกดีแล้วจิตที่อบรมดีแล้วทำให้เกิดประโยชน์